สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับราคาทองคำนะคะ ดูเหมือนจะเคลื่อนไหว sideway ออกด้านข้างก่อนนะคะ โดยนะคะเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ตัวปัจจัยพื้นฐานของราคาทองคำนะคะ ดูเหมือนว่าจะยังคงเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะคะ ที่ปรับตัวแย่ลงนะคะ หรือแนวโน้มการขายทองคำออกมาของกองทุนของธนาคารกลางโลกต่างๆนะคะ ที่อาจจะเพื่อการชำระหนี้หรือแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำค่ะ และถึงแม้ว่าอุปสงค์จากเทศกาลของชาวอินเดียนะคะ ที่จะมีการซื้อทองในช่วงเดือนหน้าก็ยังคงค่อนข้างเบาบางค่ะ ดังนั้นปัจจัยโดยรวมยังคงเป็นลบต่อราคาทองคำนะคะ ภาพรวมในระยะกลางของราคาทองคำก็ยังคงเป็นลบค่ะ ทีนี้นักลงทุนนะคะ เริ่มชะลอการลงทุนเพื่อรอดูผลการประชุมไม่ว่าจะเป็น จี ยี่สิบ แล้วก็ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ที่จะมีขึ้นในวันศุกร์นะคะ แล้วก็วันเสาร์นี้ก็ต้องติดตามดูว่าผลจะเป็นอย่างไรค่ะ ขณะที่คืนวันนี้นะคะ มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะ ที่ต้องติดตามไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตหรือดัชนีชี้นำทางเศรษฐกิจนะคะ ตัวเลขนะคะสำหรับจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้ต่างจากที่ก่อนหน้านั้นมากเท่าไหร่นักนะคะ แต่ถ้าเกิด ตัวเลขที่ออกมาจริงๆแล้ว มีการมากกว่าหรือน้อยกว่าที่คาดการไว้เนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่อราคาทองคำนะคะ ขณะที่ดัชนีชี้นำทางเศรษฐกิจเนี่ยคาดการว่าจะปรับตัวลดลง ซึ่งตรงจุดนี้เองนะคะ อาจจะเป็นแรงหนุนต่อราคาทองคำได้นะคะ ต้องรอดูว่าในคืนวันนี้จะมีผลอย่างไรค่ะ สำหรับถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาทองคำหลังจากที่ลงมาแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ตอนนี้ก็ สองสาม วันนี้นะคะ เริ่มชะลอตัวแล้วก็เคลื่อนไหวไซด์เวย์ออกด้านข้าง จะเห็นว่าลงมายังไม่ได้ต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ที่เป็นโลเดิมที่ทำไว้นะคะ แล้วก็ยังเชื่อว่าจะยังเคลื่อนไหวเช่นนี้นะคะ จนกว่าราคานะคะจะมีการหลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย แต่ทีนี้ยังเชื่อว่าอาจจะสามารถขึ้นไปทดสอบใกล้บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ สามสิบ ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในระยะถัดไปแล้วก็เคลื่อนไหวไซด์เวย์จนกระทั่งจบการพักฐานรอบนี้ แล้วก็ปรับตัวลดลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าตราบใดราคายังสามารถยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หนึ่งพันสามร้อย นะคะ ยังมีโอกาสดีดกลับขึ้นบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ยี่สิบ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ซึ่งจุดบริเวณแนวต้านต่างๆเหล่านี้เริ่มมีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น เนื่องจากแนวโน้มโดยรวมแล้วยังเป็นขาลงนะคะ ปัจจัยพื้นฐานยังชี้ว่ายังเป็นขาลงอยู่ดังนั้นเนี่ย เมื่อเข้าทดสอบแนวต้านไม่ว่าจะเป็นใกล้บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ สามสิบ ตรงจุดนี้นะคะ ก็น่าจะทยอยออกหรือเปิด position short นะคะ บริเวณแถวนี้ ทีนี้สำหรับวันนี้นะคะให้แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะต้องรอดูว่าครั้งนี้จะสามารถขึ้นไปทดสอบได้หรือไม่นะคะซึ่ง สองสาม วันก่อนหน้านี้ยังไม่สามารถขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้ดังนั้นต้องรอดูว่าจะทดสอบได้หรือไม่ซึ่งถ้าสามารถทะลุผ่านขึ้นไปจริงๆนะคะสามารถดูที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ อีกระดับหนึ่งนะคะในขณะที่นะคะแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะคะตรงจุดนี้จะเป็นฐานรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะถ้าหลุดลงมานะคะแต่ยังไม่ต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย นะคะก็อย่างที่บอกยังมีโอกาสดีดกลับขึ้นมาและเคลื่อนไหวไซด์เวย์ออกด้านข้างจนกระทั่งถ้าหลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย จริงๆนะคะน่าจะเป็นแนวโน้มที่เชิงลบมากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะลงมาทดสอบได้ถึงบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จนกระทั่ง หนึ่งพันสองร้อย นะคะตรงจุดนี้จะเป็นฐานรับถัดไปต่อจากบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ค่ะ ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังการลงทุนนะคะเน้นการ short position นะคะจะปลอดภัยมากกว่าบริเวณแนวต้านค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ